เปิดของที่พิมรี่พายประกาศคืนกำไรลูกค้า เรียกได้ว่าหลายๆคนคงรู้จักและคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี แม่ค้าออนไลน์คนดังพิมรี่พายต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไร เธอก็ปังสุดๆ แถมมีลูกค้าเยอะมากๆทั่วทั้งประเทศที่ช่วยอุดหนุนเธอเลยก็ว่าได้ ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ประกาศในไลฟ์ที่เจ้าตัวขายของ ก็บอกข่าวดีว่าสิ้นปีนี้เตรียมคืนกำไรให้กับลูกค้าของพิมรี่พายเตรียมแจกรถยนต์ฟอร์จูเนอร์รถจักรยานยนต์และทองใครที่ซื้อของมีสิทธิ์ลุ้นรับของอย่างแน่นอน เรียกได้ว่าเป็นแม่ค้าขายออนไลน์คนดังสำหรับพิมรี่พายเวลาเจ้าตัวไลฟ์ขายของทีไรก็มักจะเป็นที่พูดถึงอยู่เสมอ นอกจากนี้เจ้าตัวยังมีจิตอาสาช่วยเหลือสังคมอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจาก นิวส์ไลฟ์เวิร์ก ดอท คอม ขอบคุณค่ะ